ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่าย วิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดิน5ไร่นะครับ ยกแปลง1ล้านใบโฉนดขุดแดงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ติดกับหมอพจน์ เจ้าของโรงพยาบาลยันฮีนะครับเนี่ยแปลงนี้คือแปลงยูคา ด้านท้ายจะติด เมืองสาธารณะนะครับกลบได้ทำถนนได้นะครับ ติดกำแพง ของยันฮีหมอพจน์นะครับ ใบโฉนดขุดแดง อยู่ในตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินของเราก็คือแปลงนี้เลยนะครับในลักษณะแบบนี้ เพื่อนบ้านอยู่รอบข้างเลยนะครับเนี่ยลักษณะ ตรงข้ามหน้าแปลง มีไฟฟ้าแรง ต่ำนะครับ อยู่หน้าแปลง มี บ่อเสมิร์นะครับ พร้อมใช้ในไร่นะครับ พร้อมใช้ในไร่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ย พร้อมนะครับ พร้อมใช้ในส่วน ไร่อ้อยได้เลย นะ5ไร่ยกแปลงนะครับ1ล้าน หรือจะซื้อ10ไร่ก็ได้นะครับหน้ากว้าง ทางนี้เป็นทาง เดินกันกับพี่น้องนะครับ เป็นไม่ใช่ทางสาธารณะสาธารณะอยู่แถบด้านท้ายของแปลงเป็นคลองนะครับ กบได้นะครับ มีโครงการให้กบได้เลยนะครับ เป็นทางสาธารณะ จะมีเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้าน หน้ากว้าง10ไร่นะครับซ่องแปลงนี้ประมาณอยู่ในเกณฑ์100กว่าเมตรนะครับ120เมตร ใกล้เคียงนะครับ ซื้อยกแปลงก็ได้นะครับ ซ่องแปลงคู่นะครับ แปลงละ5ไร่นิดๆนะครับ แปลง5ไร่เศษนะครับ ไร่ละ200,000 บาทนะครับ หรือจะซื้อ1ละ5ไร่ก็ได้นะครับ แปลงนี้เลยนะครับหน้ากว้างประมาณ60 เมตรไม่เกินนะครับ ไม่เกิน60 เมตร ที่ดินแปลงนี้นะฮะ น้ำไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงของเราเลย ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้าน ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ดินดีน้ำดีไม่เคยท่วมนะครับ ปลูกอ้อยงอกงาม ดูได้เลยนะครับ ขนาดปีนี้เป็นปีที่แล้งมากเลย อันนี้เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านรอบข้างนะครับ เพื่อนบ้านรอบข้าง นี่ ที่ดินสวยมากเลยนะครับ แต่เป็นลักษณะไร่อ้อยน้ำไม่เคยท่วม ทำไร่อ้อยนะครับ เดินน้ำจากเสมอที่ถ่ายวิดีโอให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น น้ำบ่อบาดาล นะฮะนี่เกลียวกลางนะครับ นี่คือเกลียวกลางแปลงนี้5ไร่นะครับ ไร่ละ200,000ไร่ละ200,000นะครับ แปลงนี้ก็5ไร่นะครับ ซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับ นะฮะแปลงละ5ไร่ ทางเข้าคือตรงนู้นนะครับ ทางสาธารณะ จากที่ดินประมาณ 50 เมตรนะครับ ประมาณใกล้เคียง 50 เมตร ไม่ถึงไม่ประมาณ 50 เมตร เต็มที่เลยนะฮะ อยู่ตรงนู้นเลย เป็นทางสาธารณะติดคลองนะครับ ทั้งสองแปลงนี้ติดคลองนะครับ เป็นคลองที่ว่าทาง ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ ได้ทำเรื่องกบคลอง นะครับ แต่ยังไม่ถึงแปลงท้ายแปลงที่ดินนะครับ เพราะว่าคลองนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ เพราะเป็นคลองน้ำฝน ด้านซ้ายก็จะเป็นที่ของโรงพยาบาลยันฮี700 ไร่นะครับ หม้อพด แปลงนี้เลยนะครับเนี่ยซ่องแปลงคู่นะครับ แปลงละ5ไร่นะครับ แปลงนี้ไม่มีบ่อเสมอนะครับ แปลงนี้ไม่มีบ่อเสมอ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้5ไร่ก็จะมีบ่อเสมอนะครับ เลือกมาดูเอานะครับ ที่ดินของเรา หน้าแปลงจะเป็นถนนหินคลุกนะครับ เป็นทางเดินร่วมกันญาติพี่น้อง ใช้กันมาประมาณ ชั่วลูกชั่วล้านนะครับ ชั่วลูกชั่วล้าน โอเคนะครับ อยู่ในตำบล สักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี จากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ130อำเภอดอนเจดีย์ประมาณ 20 กิโล ตัวสุพรรณ60 กิโลนะครับ มาเที่ยวมาชมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ